พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการจัดงานวัฒนธรรมไทยอย่างยิ่งใหญ่กันค่ะ รัฐบาลจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี กรุงรัตนโกสินทร์ เทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี รวมถึงสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ ในพระบรมราชวงศ์จักรีที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันค่ะก็มีการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่อย่างเป็นทางการไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานจากภาครัฐ
นายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานเปิดงานใต้ร่มพระบารมี
นี้นะครับ ขอฝากของชาติเรื่องของการเปิด
สองร้อยสี่สิบเอ็ดปีกรุงรัตนโกสินทร์
มอบให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมษายน ณ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติและ ยี่สิบเอ็ด แหล่งเรียนรู้รอบเกาะรัตนโกสินทร์ รวมทั้งที่สวนสัตว์ สวนสันติชัยปราการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ยาวจนถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เพื่อร่วมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งก็ตรงกับวันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ภายในงานก็มีกิจกรรมมากมายค่ะ จัดบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ทั้งด้านศาสนา มีกิจกรรมไหว้พระ สิบเอ็ด วัดดังในกรุงเทพ ศิลปะการแสดง เปิดพิพิธภัณฑ์ยามค่ำ ตลาดย้อนยุค จำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมไทย เจ็ดสิบหก จังหวัด มีการประกวดภาพถ่าย เสวนาวิชาการ ทำบุญไหว้พระ พร้อมกับมีการจัดรถเมล์ขสมก รับส่งฟรีตลอดงานค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานต่างๆกว่า สามสิบ หน่วยงานจัดขึ้น เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีไทย รวมถึงสมเด็จพระบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์และร่วมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปเป็นประธานประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาพุทธและพิธีบวงสรวงตามพิธีพราหมณ์เนื่องในวันสถาปนาองค์พระหลักเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีโดยสักการะพระพุทธรูปบนหอพระพุทธรูปและถวายพวงมาลัยใส่บาตรประจำวันเกิดจากนั้นได้ทำพิธีสักการะองค์พระหลักเมืองภายในอาคารศาลหลักเมืองพร้อมถวายผ้าตาดและถวายพวงมาลัยก่อนที่จะทำพิธีสักการะเทพารักษ์ทั้งห้าบนอาคารเทพารักษ์จากนั้นเติมน้ำมันตะเกียงพระนาคปรกซึ่งเป็นพระประจำวันเสาร์และเติมน้ำมันตะเกียงสะเดาะเคราะห์และทำพิธีจุดธูปเทียนบนโต๊ะบวงสรวงปักธูปหางที่เครื่องบวงสรวงค่ะ
ส่วนพิธีสงฆ์มีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นประธานค่ะ พร้อมกับมีพระสงฆ์เก้ารูปมาประกอบพิธีด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ยกเสาหลักเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ตรงกับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีกรุงเทพมหานครก็จะครบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี และย่างเข้า สองร้อยสี่สิบสอง ปีค่ะทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการเดินทางก็จะมีรถขสมก.และรถรางนำชม คอยบริการรับส่งประชาชนตามจุดต่างๆ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม โทร หนึ่งเจ็ดหกห้า ค่ะ งานจะจัดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ